สวัสดีทุกคน นี่คือมดหนามกระทิงขนทอง หรือ POLYRHACHIS DIVES หนึ่งในมดพันธุ์โปรดของผม ด้วยสีสันที่สวยงาม และลักษณะนิสัยที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เขาเป็นหนึ่งในมดในดวงใจของผม และนี่คือบันทึกการเดินทางของผม ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เขามาจนถึงปัจจุบัน โดยเรามาเริ่มต้นกันที่วันแรกกันเลย วันที่หนึ่ง ก็เหมือนการเลี้ยงมดทั่วไป ผมเริ่มต้นจากนางพญาเพียงแค่ตัวเดียว แต่รังนี้แตกต่างจากรังอื่นนิดหน่อย คือผมใช้ถึงสี่นางพญาด้วยกัน ซึ่งรังนี้เริ่มต้นมาจากการเป็นแค่รังที่ผมนำมาทดลอง ด้วยการนำนางที่มีปีกสี่นางมารวมกัน ให้เป็นรังเดียว แล้วเราจะข้ามฉากนี้ไปวันที่สิบสาม สิบสาม วันได้ผ่านไปนะตั้งแต่ผมรวบรวมนางทั้งสี่เข้าด้วยกันและก่อตั้งเป็นรังแห่งนี้ขึ้นมา พูดหลายคนอาจจะสงสัยว่านางพญาเหล่านี้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างนั้นหรอ สิบสาม วันที่ผ่านมาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และเมื่อคุณสังเกตเข้าไปในรัง คุณจะสามารถสังเกตเห็นกองไข่และตัวอ่อนตัวเล็กๆที่เกิดขึ้นมา นี่คือลูกของนางพญาทั้งสี่ตัว ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่านางพญาตัวไหนเป็นเจ้าของไข่เหล่านี้กันแน่ หรือว่าทุกตัวแชร์ไข่เหล่านี้ร่วมกัน และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ ผมไม่มั่นใจเลยว่านางพญาตัวไหนได้รับการผสมพันธุ์มา และเป็นคนวางไข่เหล่านี้ หรือทั้งสี่ตัวได้รับการผสมพันธุ์มา ทำให้ความคิดที่จะเลี้ยงรังนี้เป็นรังทดลอง ได้เปลี่ยนเป็นการเลี้ยงรังแบบปกติแทน อย่างไรก็ตามไข่และตัวอ่อนภายในรังแห่งนี้จะได้รับการดูแลจากนางพญาทั้งสี่ตัวอย่างเท่าเทียมกัน โดยนางพญาจะแบ่งหน้าที่กันออกไปอย่างชัดเจน นางพญาที่คอยดูแลไข่ นางพญาที่คอยเฝ้าหน้าประตู นางพญาที่คอยออกไปหาอาหาร ทั้งสี่จะคอยผลัดเปลี่ยนหน้าที่กันไปเรื่อยๆตามความเหมาะสม แต่ทุกอย่างภายในรังแห่งนี้ก็ยังคงสงบสุข วันที่ ยี่สิบ หนึ่งสัปดาห์ได้ผ่านพ้นไป หลังจากการถ่ายครั้งล่าสุด ครั้งนี้ผมได้สังเกตเห็นเหตุการณ์ที่สุดพิเศษที่เกิดขึ้นภายในรังแห่งนี้ พวกคุณเห็นมันหรือเปล่า สังเกตมองดีๆ ภาพที่พวกคุณกำลังเห็นอยู่ก็คือ ภาพของตัวอ่อนมดหนามกระทิงขนทอง ที่กำลังเข้าสู่ระยะดักแด้ โดยตัวอ่อนจะค่อยๆพ่นใยออกมารอบตัวเอง และพันตัวเป็นก้อน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการขั้นสุดท้ายในการกลายเป็นมดงาน ซึ่งจะกลายเป็นอนาคตและความหวังของรังแห่งนี้ และนอกจากตัวอ่อนตัวนี้แล้ว ก็ยังมีตัวอ่อนตัวอื่นที่ได้เข้าสู่ระยะดักแด้แล้วอีกหนึ่งตัว และยังมีตัวอ่อนและไข่เล็กๆจำนวนมาก ที่ยังคงเติบโตอยู่ และจะเติบโตกลายเป็นดักแด้ในเวลาต่อไปในอนาคต ทุกอย่างในรังแห่งนี้ยังคงสงบสุข วันที่ ยี่สิบสาม ผ่านไปแค่เพียง สาม วันเท่านั้น แต่ตัวอ่อนจำนวนมากที่เราได้เห็นก่อนหน้านี้ ได้เข้าสู่ระยะดักแด้กันหมดแล้ว นอกจากนั้นแล้วยังมีตัวอ่อนและไข่ใหม่จำนวนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาแค่ สาม วันเท่านั้น ซึ่งผมอาจจะไม่ได้สังเกตเห็น หรือพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว จนทำให้ผมสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ถ้าทุกคนลองมองดูภายในรังแห่งนี้ จะเห็นว่าตัวอ่อนต่างๆ มีสีชมพูอยู่ภายในตัวด้วย นั่นคือน้ำหวานที่นางพญาของเขาได้เอามาป้อนให้กับตัวอ่อนเหล่านี้ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันของการทำงานของนางพญาภายในรังได้เป็นอย่างดี ทุกอย่างยังคงสงบสุขภายในรังแห่งนี้ วันที่ ยี่สิบ เจ็ด ผ่านไปเพียงแค่สี่วันเท่านั้น แต่สภาพภายในรังได้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง รังที่เคยสามารถมองทะลุได้อย่างง่ายดาย กลับมองยากขึ้นเป็นอย่างมาก ภายในรังเต็มไปด้วยเศษขยะ และหนึ่งในนั้นก็คือปีกที่ถูกสลัดออกของหนึ่งในนางพญาทั้งสี่ ทุกคนอาจจะเริ่มมองเห็นได้ว่าความไม่สะอาดและขุ่นมัวภายในรังแห่งนี้ไม่ได้เกิดจากเศษขยะ แต่เกิดจากเส้นใยเล็กๆจำนวนมากที่ถูกถักขึ้นมารอบรัง ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นทะลุเข้าไปข้างใน เส้นใยเหล่านี้ก็คือเส้นใยที่พ่นออกมาโดยตัวอ่อนของมดหนามกระทิงขนทอง ซึ่งนับเป็นหนึ่งในเสน่ห์หลักของมดสายพันธุ์นี้ที่ตัวอ่อนสามารถพ่นใยออกมาในระยะสุดท้ายก่อนกลายเป็นดักแด้เพื่อใช้ในการสร้างรัง เมื่อพ่นใยออกมาแล้ว มดงานหรือนางพญาจะเอาเศษต่างๆไปติดเพื่อเริ่มต้นในการก่อสร้างรัง ทำให้มดสายพันธุ์นี้สามารถสร้างรังของตัวเองได้ไม่ต่างจากมดแดง โดยอาศัยแค่เพียงตัวอ่อนของพวกเขาเท่านั้น ผมเลยชอบตั้งชื่อให้กับตัวอ่อนเหล่านี้ว่าปืนกาว ซึ่งทุกอย่างยังคงสงบสุขภายในรังแห่งนี้ วันที่ สามสิบ เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วตั้งแต่เราเริ่มต้นการก่อตั้งรังนี้ขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ผมไม่ได้สังเกตเห็นได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ทุกคนลองมองดูดีๆ เห็นหรือเปล่า นั่นคือมดงาน มดงานตัวแรกของรังแห่งนี้ ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้มอง หนึ่งในดักแด้ได้แตกตัวออกและกลายเป็นมดงาน และเข้าร่วมกับรังอย่างนี้อย่างแท้จริง เป็นเรื่องน่าเสียดายอย่างมากที่ผมไม่สามารถถ่ายฉากเขาออกจากดักแด้ให้พวกคุณได้ดูได้ และภายในรังก็ดูเหมือนจะมองยากขึ้นทุกที เนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้ ผมจะต้องหามุมภาพแบบใหม่ ผมเปิดหลอดทดลองซึ่งเป็นรังของพวกเขาออก หนึ่งในนางพญารีบวิ่งขึ้นมาที่หน้ารัง เมื่อรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น และเตรียมตัวป้องกันผู้บุกรุกหรืออะไรก็ตามที่พร้อมจะพุ่งเข้ามา ดวงตาจ้องไปอย่างทางเข้า และเขี้ยวในปากที่พร้อมจะจู่โจม ใครก็ตามที่จะบุกเข้ามาในรังแห่งนี้ด้วยชีวิต แต่ทุกคนดู นั่นคือมดงานตัวแรกที่เพิ่งจะเกิดออกมาได้ไม่กี่วัน เขาคือตัวแรกของพี่น้องอีกจำนวนนับร้อยนับพันที่จะตามมาในอนาคต และจะเป็นผู้วางรากฐานให้กับรังแห่งนี้ มดงานตัวแรกคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดของมดทุกรังไม่สามารถสูญเสียได้ เพราะเขาคืออนาคตของรังแห่งนี้ และในเวลาเพียงแค่อีกไม่กี่วัน เขาจะต้องออกจากรังไปเริ่มต้นหาอาหารมาป้อนให้กับนางพญา ดูแลไข่ ทำความสะอาด ก่อสร้างรัง ข้างๆเขาคือนางพญาแม่ผู้ให้กำเนิด ซึ่งจะคอยดูแลเขาต่อไปอีก สองถึงสาม วัน แต่ในระหว่างที่ผมกำลังถ่ายอยู่นั่นเอง เขาก็ได้ป้อนอาหารให้กับลูกของเขา ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพที่งดงามอย่างแท้จริง นางพญาป้อนอาหารให้กับมดงานตัวแรก เมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้ว ผมก็ได้แต่หวังว่ารังแห่งนี้จะเติบโตแข็งแรงต่อไป และความกลัวที่ว่านางเหล่านี้ไม่ได้ผสมพันธุ์ก็หายไปจากผมในทันที ผมก็ได้แต่หวังว่าความสงบสุขแบบนี้จะยังคงอยู่ต่อไป แต่ผมก็คิดผิด วันที่ สามสิบเอ็ด วันนี้บางอย่างแปลกไป ทำไมนางพญาและมดงานถึงออกไปอยู่ข้างนอกกันหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้น นางพญาและมดงานตื่นตระหนกตกใจวิ่งไปทั่วทั้งรัง เหยียบไข่และตัวอ่อนที่วางอยู่ภายในรังจนเละเทะ และพยายามขนดักแด้ออกมาภายนอกรัง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นกับรังที่แสนสงบสุขรังนี้ แต่เมื่อผมสังเกตดีๆ ผมก็พบว่า นี่คือการคัดเลือกนาง หรือพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆ มันคือการ Battle Royale ของนางพญาทั้งสี่ตัว การต่อสู้เพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ครอบครองรังแห่งนี้ ความสงบสุขตลอดหนึ่งเดือนหายไปในพริบตา และแทนที่ด้วยการต่อสู้ไปทั่วทั้งรัง โดยนางพญาที่แข็งแรงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และนางพญาที่อ่อนแอก็จะพ่ายแพ้ และถูกกำจัดออกไปจากรัง ผมที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามดหนามกระทิงขนทองมีการคัดเลือกนางในลักษณะนี้เกิดขึ้นด้วย ถ้ารู้ผมคงไม่รวมพวกเขาเข้าด้วยกัน และทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ในมดบางสายพันธุ์ที่มีนางอยู่ร่วมกันได้หลายนาง หลังจากตั้งรังเสร็จสิ้นแล้ว จะมีการคัดเลือกนางเกิดขึ้น เพื่อกำจัดนางที่อ่อนแอ และไม่ได้ผสมพันธุ์ออกไปจากรัง ซึ่งก็เป็นขั้นตอนตามธรรมชาติของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้กับมดสายพันธุ์นี้ โดยผมคิดว่าสิ่งที่น่าจะกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์นี้ก็คือการมาถึงของมดงาน ด้วยการมาถึงของมดงานทำให้แรงงานของนางพญาส่วนเกินบางตัวไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป นางพญาที่แข็งแกร่งสามารถเลือกที่จะกำจัดพวกเขาทิ้งเพื่อตัดทรัพยากรที่ไม่จำเป็น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจภายในรังนี้ แต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลจริงๆ เหตุผลอาจจะเกิดจากเรื่องอาหาร อุณหภูมิ สภาพอากาศ หรือกลิ่นที่เปลี่ยนไป หรือพื้นที่ภายในรังไม่เพียงพอ ผมไม่สามารถตอบได้เลย แต่ผลลัพธ์จากการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของรังว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยนางพญาที่ชนะจะได้รับทุกอย่างจากการทำงานหนักตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา และนางพญาที่พ่ายแพ้จะถูกไล่ออกจากรัง หรือหนักเข้าก็ถูกฆ่าตาย ถ้ามันเป็นขั้นตอนตามธรรมชาติจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็ make sense เมื่อนางพญาที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นผู้ครอบครองรัง ยีนที่ส่งต่อไปในรุ่นต่อๆไป ก็จะเป็นยีนที่แข็งแกร่ง ส่วนนางพญาที่อ่อนแอก็จะตายไปตั้งแต่ได้ก่อตั้งรัง แต่ผมจะรู้อะไร ผมเป็นแค่คนเลี้ยงมดปกติ ไม่ใช่นักวิจัยซะหน่อย ทุกสิ่งที่ผมพูดมาอาจไม่ถูกต้องเลยก็ได้ แต่โดยปกติแล้ว การคัดเลือกนางน่าจะเกิดจากมดงานเป็นคนเลือกมากกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นนางพญาไล่ฆ่ากันเองแบบนี้ และจากความโหดร้ายที่เกิดขึ้น คุณคงเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมผมถึงไม่แยกพวกเขาออกจากกัน คำตอบคือผมทำไม่ได้ เพราะผมไม่มั่นใจเลยว่านางพญาตัวไหนคือนางพญาที่ได้รับการผสมพันธุ์แล้ว อาจจะมีความเป็นไปได้ที่นางพญาทั้งสี่ตัวได้รับการผสมพันธุ์มาหมดแล้ว แต่ผมไม่มีทางรู้เลย และการเลือกแยกนางที่ผิดตัวนั้น จะทำให้อนาคตของรังนี้จบลงทันที เพราะรังไม่สามารถผลิตมดงานต่อไปได้ ทำให้ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย ได้แต่มองพวกเขาต่อสู้กันไปแบบนี้ โดยผมมีความเชื่อที่ว่ามดงานจะเลือกตามนางพญาที่ผสมพันธุ์แล้วเป็นหลัก ซึ่งน่าจะเป็นนางพญาที่แข็งแกร่งที่สุดในรัง ถ้าทุกคนสังเกตเห็น มดงานจะคอยติดตามนางพญาตัวนี้ตลอด และทำตามคำสั่ง โดยนางพญาตัวนี้จะมีท่าทีดุร้ายกว่านางพญาตัวอื่นอย่างมาก คอยปกป้องดักแด้และกันนางพญาตัวอื่นเข้ามาใกล้ โดยนอกจากมดงานตัวนี้แล้ว ยังมีหนึ่งในนางพญาที่เป็นนางพญาปีก คอยขนดักแด้ออกมาจากรัง ทำหน้าที่คล้ายกับมดงาน ผมเลยคิดว่านางพญาที่ดุร้ายตัวนี้ คือหนึ่งในนางพญาที่แข็งแกร่งที่สุด และได้รับการผสมพันธุ์แล้ว แต่ผมก็ทนเห็นพวกเขาต่อสู้กันในกล่องเล็กๆแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว สิ่งที่ผมทำได้ก็คือให้ทางหนีกับพวกเขา หรือก็คือที่ซ่อน หลังจากผมคิดได้ ผมก็ทำการเอา Outworld ขนาดใหญ่ แล้วใส่พวกเขาเข้าไปทั้งรัง โดยผมเปิด Outworld เก่าออก เพื่อให้พวกเขาสามารถหนีออกมาได้ โดยภายใน Outworld ขนาดใหญ่นี้ ผมได้ใส่หลอดทดลองที่ตั้งรังแบบต่างๆ ให้พวกเขาได้หลบหนีและเข้าไปตั้งรัง โดยผมจะให้พวกเขาเป็นคนเลือกเอง ว่าอยากอยู่ในสถานที่แบบไหนที่เหมาะกับพวกเขาที่สุด หลังจากผมวางทุกอย่างเข้าไปภายใน Outworld ไม่มีอะไรที่ผมทำได้อีกต่อไป ผม จึงปล่อยเขาเอาไว้แบบนั้น และเข้านอน วันที่ ยี่สิบสาม ผมรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมาดูผลลัพธ์ของการต่อสู้เมื่อคืน เราจะมาเริ่มกันที่ผู้แพ้กันก่อน ผม พบนางพญาตัวหนึ่งที่บาดเจ็บหนักอยู่ภายในหลอดทดลอง สภาพล่อแร่และใกล้จะตาย อีกหนึ่งที่มุมของ Outworld ซึ่งภายในปากได้คาบหนึ่งในดักแด้เอาไว้ ทำให้ผมคิดได้ว่าเมื่อคืนน่าจะมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงดักแด้เหล่านี้ ในส่วนของผู้ชนะ พวกเขาเลือกที่จะตั้งรังอยู่ภายในฝักบัว ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ตั้งรังที่ผมมีให้พวกเขาเลือก ทำให้ผมคิดได้ว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในจุดที่ดีที่สุดในการสร้างรังใหม่ เขาก็ได้เลือกจุดๆนี้ และนี่คือโฉมหน้าของสองผู้ชนะจากการต่อสู้เมื่อคืน ซึ่งก็คือทีมของนางพญาสองตัวจากเมื่อวานและมดงาน ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดว่านางพญาที่ดุร้ายจะเป็นนางพญาที่แข็งแกร่งที่สุดภายในรัง แต่ผมก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่านางพญาตัวนี้คือตัวเดียวกันเมื่อวานหรือเปล่า หรือเป็นอีกตัวหนึ่งที่สลับเข้ามาและทำหน้าที่เดียวกัน อย่างไรก็ตามการต่อสู้ได้จบลงแล้ว ผมเลยได้แยกสองนางพญาที่ถูกขับไล่ออกจากรังเข้าไปในหลอดทดลอง เพื่อพวกเขาได้มีโอกาสเริ่มต้นสร้างรังใหม่ ส่วนนางพญาทั้งสองที่เป็นผู้ชนะที่สร้างรังอยู่ในฝักบัว ผมจะเรียกพวกเขาว่ารังบัว เรามาดูกันดีกว่าว่าพวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่แล้วเป็นอย่างไร ตัวหนึ่งทำรังอยู่ส่วนกลางของฝัก อีกตัวทำอยู่ที่ฝั่งขวาบน โดยภายในห้องที่ทั้งสองนางพญาใช้ชีวิตอยู่ มีตัวอ่อน ไข่ และดักแด้อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเมื่อเราลองสังเกตโครงสร้างของดอกบัว ผมก็เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกดอกบัวมากกว่าอย่างอื่น เป็นสถานที่ตั้งรัง ด้วยโครงสร้างที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ทำให้พวกเขามีพื้นที่ที่สามารถที่จะแบ่งแยกดักแด้และไข่ต่างๆ ไปไว้ในห้องที่แตกต่างกันเพื่อความเป็นระบบระเบียบ และแต่ละห้องที่มีปากทางเข้าแค่ด้านเดียว ง่ายต่อการป้องกัน และไม่ต้องเสียเวลาก่อสร้างพื้นที่รอบๆ ผมจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงเลือกสถานที่นี้เป็นสถานที่สร้างรังของเขา จากตัวเลือกหลากหลาย เช่นตะกร้อ หลอดแก้ว ท่อไม้ ทุกอย่างก็ดูจะเป็นไปได้ด้วยดี และรังของเราก็เติบโตต่อไป วันที่ สามสิบสาม ผ่านไปอีกหนึ่งวันหลังจากความวุ่นวาย รังของเราได้กลับสู่ความสงบสุข ตัวอ่อนและดักแด้ต่างๆ ถูกแบ่งไว้ภายในห้องอย่างสวยงาม พวกเขาได้ใช้พื้นที่ของฝักบัวเท่าที่สามารถที่จะใช้ได้ มีห้องที่มีดักแด้ ห้องที่มีตัวอ่อน และห้องที่มีแค่ไข่ นางพญาคอยเดินตามห้องต่างๆ สับเปลี่ยนไข่และตัวอ่อนไปอย่างห้องที่เหมาะสม แต่ยิ่งผมสำรวจรอบๆรังมากเท่าไหร่ ผมก็พบว่ามีบางสิ่งแปลกไป หนึ่งในนางพญาได้หายไปจากรังแห่งนี้ เมื่อผมมองดู ผมก็พบว่าเขาไม่ได้อยู่ในส่วนของรังส่วนไหนเลย และถูกไล่ออกไปด้านนอก เมื่อคืนที่ผ่านมาอาจจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงได้แยกเขาออกไปใส่ในหลอดทดลอง เพื่อให้เขาตั้งรังใหม่ และรังบัวรังนี้ก็เป็นจากรังสองนาง กลายเป็นรังนางเดี่ยวอย่างแท้จริง และนี่ก็คือนางพญาผู้เป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในการต่อสู้นี้ แต่ก็มีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัวของผม นางพญาตัวนี้คือนางพญาที่ได้รับการผสมพันธุ์จริงๆแล้วหรือเปล่า วันที่ สามสิบสี่ ในอีกด้านหนึ่ง นางพญาที่เพิ่งถูกแยกออกมาจากรังบัวเมื่อคืน ได้สลัดปีกของตัวเองออก และวางไข่กองใหม่เพื่อเริ่มต้นสร้างรังและการเดินทางครั้งใหม่ของตัวเอง เราจะไม่ได้เห็นเขาอีกแล้ว วันที่ สามสิบห้า หนึ่งในนางพญาที่พ่ายแพ้จากการต่อสู้เมื่อหลายวันก่อน ได้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาแล้ว อาการบาดเจ็บจากการต่อสู้นั้นเกินกว่าที่จะทนรับไหว เขาโค้งตัวเป็นก้อน และกำลังจะจากไปในไม่ช้า แต่ก่อนเขาจะตาย เขาได้ทิ้งไข่เอาไว้กองหนึ่ง ซึ่งผมก็ได้เอาไปรวมเข้ากับรังบัว เพื่อให้พวกเขาเลี้ยงดูต่อไป วันที่ สามสิบหก รังบัวของเราได้กลับมาทำงานอย่างปกติแล้ว โดยพวกเขาได้เริ่มต้นการก่อสร้างรังใหม่อย่างเป็นทางการ โดยเริ่มจากการใช้น้องปืนกาว ยิงไปรอบๆปากรังเพื่อให้เกิดเป็นใย และมดงานจะเอาเศษไม้และเศษบัวที่ผมวางไว้ใน Outworld เข้ามาติด และใช้ตัวของตัวเองในการผลักใยไปรอบๆ เพื่อทำให้เกิดเป็นโครงสร้าง พอใยเริ่มแข็งตัว ก็จะเกิดเป็นปากทางเข้าขึ้นมา แต่กระบวนการนี้ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนานหลายชั่วโมง กว่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และไม่ใช่สิ่งที่จะทำเสร็จได้ภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ผมได้สังเกตเห็นว่าเขาได้เอาดักแด้และตัวอ่อนทั้งหมดมารวมไว้ณจุดเดียวกัน ซึ่งคือห้องที่กำลังก่อสร้างอยู่ น่าจะเป็นเพราะว่ามันง่ายที่จะดูแลมากกว่า ผ่านไปอีกหกชั่วโมง การทำรังยังคงดำเนินต่อไป และไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จสิ้น คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะเสร็จ สังเกตได้ว่านอกจากเศษไม้และเศษบัวที่เขาเอามาทำรังแล้ว เขายังเอาหนึ่งในปีกของนางพญาตัวอื่นที่ถูกเด็ดออกมาในช่วงของการต่อสู้มาใช้ในการสร้างรังด้วย นับว่าเป็นความโหดร้ายอย่างแท้จริง แต่อะไรที่ใช้ได้ก็คงต้องใช้ไปก่อน ผมคิดว่างั้นนะ การสร้างรังยังคงดำเนินต่อไป วันที่ สามสิบเก้า ผ่านไปแล้ว สาม วัน แต่การสร้างรังยังไม่เสร็จสิ้นดี แต่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ให้เราสามารถเริ่มสังเกตเห็นทางเข้าที่ลดขนาดลงมาอย่างมาก ให้พอดีกับขนาดตัวของมดงานและนางพญา โดยจุดเด่นของวันนี้ก็คือ มดงานได้เริ่มออกมาหาอาหารเองเป็นครั้งแรก โดยเขากำลังแทะกินน้ำตาลก้อนที่ผมได้วางทิ้งไว้ให้ หลังจากนี้จะเป็นเรื่องยากมากที่เราจะได้เห็นนางพญาอีกครั้ง การสร้างรังยังคงดำเนินต่อไป วันที่ สี่สิบสอง การสร้างรังได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากรังถูกสร้างเสร็จสิ้น การมองเห็นพวกเขาก็ดูจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากๆ ตัวอ่อนและดักแด้ได้หายไปจากสายตาของเรา นางพญาที่หลบซ่อนอยู่ในส่วนลึกของรัง และจะมีเพียงมดงาน จะออกมาก็แค่เวลาหาอาหารเท่านั้น ถ้าเราลองมองสังเกตดูดีๆ เราก็จะสามารถมองผ่านเข้าไปภายในตัวรังของเขาได้เล็กน้อย และเห็นหนวดของมดงานที่กำลังเฝ้ารังอยู่ภายในบริเวณปากรัง โดยผมคิดว่าได้มีมดงานเกิดใหม่ สองถึงสาม ตัวแล้ว ซึ่งสังเกตจากจำนวนของมดงานที่ออกมาหากิน และมดงานที่คอยเฝ้ารังอยู่ รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไป วันที่ สี่สิบหก แค่ไม่กี่วันหลังจากการสร้างรังในห้องแรกได้เสร็จสิ้นลง พวกเขาก็ได้เริ่มการก่อสร้างห้องที่สองต่อทันที โดยสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นที่ผมไม่ได้สังเกตเห็น ซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ที่ผมไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น หลังจากความวุ่นวายที่เพิ่งผ่านพ้นไปได้ไม่นาน ผมคิดว่ารังนี้จะเติบโตช้าลง แต่ผมก็คิดผิด โดยสาเหตุของการขยายครั้งที่สองผมว่าเกิดจากการที่ดักแด้จำนวนมากได้ฉีกตัวเองออกมาและกลายเป็นมดงานเซตใหม่ทำให้พื้นที่ภายในห้องห้องเดิมของพวกเขาไม่เพียงพออีกต่อไปและต้องสร้างห้องใหม่เพื่อมารองรับมดงานจำนวนมากที่เพิ่มขึ้นมาในเวลาแค่ไม่กี่วันโดยหลักฐานก็คือเศษของดักแด้ที่ถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างรังเมื่อผมเห็นแบบนี้แล้ว ผมจึงได้นำพวกเขาขึ้นไปบนแท่นที่ผมได้ทำไว้ ซึ่งจะเป็นบ้านอย่างเป็นทางการของพวกเขาไปอีกหลายเดือนต่อจากนี้รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไปวันที่หกสิบเป็นเวลากว่าสองเดือนแล้วตั้งแต่เราเริ่มต้นก่อตั้งรังนี้มา สำหรับพวกคุณมันอาจเป็นเวลาแค่ไม่กี่นาที แต่นี่ก็คือเวลาที่ผ่านมากว่าสองเดือนสำหรับผม รังบัวของเราเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากโดยเราจะสังเกตได้จากจำนวนมดงานที่เพิ่มขึ้นโดยจำนวนที่ผมกะได้น่าจะราวๆมากกว่ายี่สิบงานโดยเมื่อพวกคุณมองเข้าไปในตัวรังคุณสามารถสังเกตเห็นมดงานที่ผุดโผล่ออกมาได้ตลอดเวลาและทำกิจกรรมมากมายทั้งวันทั้งเดินตรวจตา คอยป้อนอาหารให้กันและกัน การก่อสร้างซึ่งถ้าพวกคุณได้สังเกตเห็นจะเห็นว่ารังบัวของเราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพราะได้มีการต่อเติมขยายออกมาจากห้องแรกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่าสองสัปดาห์แล้วซึ่งพวกเขาก็ได้ใช้เศษไม้และเศษบัวที่ผมทิ้งไว้ที่ Outworld จนผมจำเป็นต้องเติมเพิ่มให้พวกเขาซึ่งนี่เองก็เป็นจุดที่แสดงถึงความมีเสน่ห์หลักของมดสายพันธุ์นี้ได้เป็นอย่างดีในฐานะยอดนักสร้างที่แตกต่างจากมดแดงที่ใช้เส้นใยเพียงอย่างเดียวพวกเขาใช้วัตถุดิบต่างๆมาต่อเติมรังอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเป็นโครงสร้างที่สวยงามและนอกจากแค่ความสวยงามแล้วรังที่พวกเขาสร้างขึ้นมามันยังมีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถถ่ายเทอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีทำให้พวกเขาสามารถเลี้ยงในอากาศที่ร้อนมากได้ด้วยโครงสร้างทางธรรมชาติที่พวกเขาสร้างขึ้นมาภายในตัวรังนั้นจะช่วยคอยปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมอยู่ตลอดเวลาและนอกจากนี้แล้วเรายังไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องการเติมความชื้นเพียงแค่ให้น้ำไว้ใน Outworld ก็เพียงพอแล้วและรังก็ไม่จำเป็นต้องมีแค่แห่งเดียวมดสายพันธุ์นี้สามารถมีรังได้หลายที่ผมเลยได้ทำการใส่ฝักบัวเพิ่มเข้าไปในแท่นอีกอันหนึ่งเพื่อให้พวกเขาสามารถสร้างรังในอนาคตได้โดยตัวรังก็จะได้รับการขยายอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ตัวอ่อนซึ่งก็คือปืนกาวมาพ่นใยทับไปทับมาแล้วก็เอาวัตถุดิบมาติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามการเติบโตของรัง ทำให้เราไม่จำเป็นต้องย้ายเขาเข้าไป ในรังที่ใหญ่ขึ้นแต่ให้เขาเป็นคนสร้างรังของเขาขึ้นมาเองและทุกคนดูนั่นสิมีคนพาน้องปืนกาวมาเดินเล่นเพิ่มอีกตัวแล้ว การสร้างรังในลักษณะนี้คือหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมผมถึงตกหลุมรักมดพันธุ์นี้ รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไปวันที่เจ็ดสิบผ่านไปอีกสิบวันการก่อสร้างทั้งหมดดูจะเชื่องช้าลงเป็นอย่างมากเพราะว่าการมาถึงของฤดูหนาวมดงานส่วนใหญ่เก็บตัวอยู่ภายในรังและกิจกรรมต่างๆดูเหมือนจะลดน้อยลงผมคิดว่าเหตุผลที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวอ่อนจำนวนมากที่ใช้ในการสร้างรังก่อนหน้านี้นั้นได้เข้าสู่ระยะดักแด้กันหมดแล้ว และไม่ค่อยมีอะไรให้ทำในเวลานี้สักเท่าไหร่ทำให้การมองเห็นพวกเขาเป็นเรื่องที่ยากขึ้นอย่างมากแต่ถ้าเราสังเกตดูให้ดีตามประตูของรังเช่นตรงนี้และตรงนี้เราก็ยังสามารถสังเกตเห็นกิจกรรมต่างๆเล็กๆน้อยๆของพวกเขาได้รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไป วันที่ แปดสิบ วันเวลาได้ผ่านพ้นไป พวกเขายังไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก และเก็บตัวอยู่ภายในรังเป็นหลัก ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็มาจากการที่ว่าพื้นที่ภายในรังนั้นเพียงพอต่อจำนวนมดงาน และตัวอ่อนภายในรังแล้ว ทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องขยายรังเพิ่มเติมเป็นเวลาอีกสักพัก ทำให้ตอนนี้ไม่มีอะไรมากเกิดขึ้น รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไป วันที่ เก้าสิบ เป็นเวลา สาม เดือนแล้ว ตั้งแต่เราเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ หลังจากผมได้ใส่บัวเข้าไปเพิ่มในฐานเขาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ในจังหวะที่ผมไม่ได้สังเกตเห็น พวกเขาก็ได้เริ่มต้นสร้างรังที่สองขึ้นในส่วนของบัวด้านล่าง ทำให้รังบัวของเรานั้นมีรังด้านบนและรังด้านล่าง โดยส่วนของบัวด้านล่างนั้น ผมได้จงใจเจาะให้ทะลุจากด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ได้เข้ามาทำรังในจุดๆนี้พอดี โดยในรังด้านล่างนั้น ก็ถูกใช้เป็นที่พักของมดงานที่ลงมาออกมาหาอาหาร แทนที่จะต้องปีนกลับขึ้นไปรังด้านบนตลอดเวลา ก็สามารถเข้ามาพักในจุดๆนี้ได้ โดยผมสังเกตเห็นว่าประตูด้านหลังเป็นประตูหลักไม่ใช่ด้านหน้า แต่โดยทั่วไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก และช่วงนี้ผมจะต้องเตรียมตัวไปต่างจังหวัด ทำให้ไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจเกิดขึ้น รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไป วันที่หนึ่งร้อย หลังจากผมกลับมาจากต่างจังหวัดในเทศกาลปีใหม่ สิ่งแรกที่ผมพบเลยก็คือ ภายนอกของรังนั้นไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อผมสังเกตดีๆ ผมก็ได้พบว่ามดทั้งรังนั้นได้ย้ายประชากรทั้งหมดลงมาอยู่ที่รังด้านล่างกันหมดแล้ว และรังบัวด้านบนก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง เหตุผลก็คงเพราะว่ารังด้านล่างนั้นสะดวกในการลงมาหากินมากกว่า และในการต่อเติมรังก็ไม่จำเป็นต้องขนวัตถุดิบขึ้นไปสูงมากมายนัก รวมถึงขนาดที่ใหญ่กว่าทำให้ง่ายต่อการเลี้ยงดูมดงาน และรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวกัน โดยด้านหลังยังถูกใช้เป็นพื้นที่เข้าออกหลัก และนั่นก็คือหนึ่งร้อยวัน ซึ่งก็คือปัจจุบัน รังบัวของเรายังคงเติบโตต่อไป ในเวลาเพียงแค่ร้อยวัน ตั้งแต่ผมได้พวกเขามา มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้น ตั้งแต่การรวมนาง ตัวอ่อนตัวแรก เข้าสู่การเป็นดักแด้ มดงานตัวแรก การต่อสู้ของเหล่านางพญา การย้ายเขาเข้าสู่บ้านใหม่อย่างไม่เต็มใจนัก นางพญาที่จากไป การเติบโตขึ้นของรังที่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ และเป็นการเดินทางที่ไม่คาดคิดอย่างแท้จริง และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในรังมดที่ผมมีจากหลายสิบรัง การเดินทางในรูปแบบไหนที่ยังรอคอยเราอยู่ และรังบัวจะเป็นยังไงต่อไป นางพญาที่ถูกจับแยกออกไป ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นั่นคือเรื่องราวที่จะถูกเล่าต่อไปในภายหลัง แต่ตอนนี้ผมฮาร์ดเพื่อนมด ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ผมขอจบบันทึกเพียงเท่านี้จบไปแล้วนะ กับการเล่าเรื่องของมดหนามกระทิงขนทอง นี่เป็นหนึ่งในรังโปรดของผมที่แบบผมแอบซุกไว้เงียบมากหวังว่าทุกคนจะชอบกัน โดยมดรังนี้เนี่ยยังไม่มีชื่อ เพราะงั้นน่ะช่วยผมตั้งชื่อพวกเขาหน่อย แบบพิมพ์ชื่อในคอมเมนต์ก็ได้ว่าแบบชื่อนี้ครับ ชื่อนี้ครับ อะไรเงี้ย ถ้าผมชอบผมก็จะเอาอันนั้นมาใช้ โอเคไหม แล้วก็อันนี้เป็นสไตล์ใหม่ที่แบบว่าผมลองทำดู แบบเป็นเน้นเล่าเรื่องเข้มๆดู ไม่รู้ว่าจะชอบไหม หรือชอบที่แบบว่าผมตลกโปกฮาแบบไอ้เหี้ยไม่จริงจังมากอะไรเงี้ย ก็บอกกันได้แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มาถามในคอมเมนต์ หรือไม่ชอบที่ผมทำอย่างงู้นอย่างนี้ก็พิมพ์มาได้ เรามาคุยกันดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา ผมไปแล้ว บาย